ไม่ให้หายาก ไปละ มีต้นไม้ทองเก้าร้อยล้านกับกล้วยทอง หนึ่งพัน ล้านมั้ง แลกไหม ถ้าพูดถึงเรื่องไอ้พวกต้นไม้นี่ อาจจะพอเดาออกว่าแมปอะไร ไม่เอา เพราะเราตึงแล้ว เขารักเธอนะนิก กูว่าไม่ ตอบก่อนดิ ปออะไรเนี่ย จะบ้า ตอบชักช้าว่ะ อยู่ปออะไร สาม ปอสาม กูมหนึ่งชาย สภาพ มึงพูดทำหยาบทำไมอ่ะ เก่งแต่ปาก รู้กูมหนึ่งเงียบเลย ไม่คะ จ้า ไปเถอะไปเถอะ แล้วก็ห้ามยุ่ง รำคาญ กูไม่ยุ่งกับมึงหรอก รำคาญด้วยคะ ประสาทเปล่าๆ แล้วมึงพิมพ์รัวทำไมล่ะ ก็ไม่มีใครตอบ กำลังยุ่งเรื่องชาวบ้าน รักเพลิน มีใครรู้จักเราไหม ไม่ครับ มันบด หลิว ไลออมมีไหม มันบดที่เขาไว้กินเหรอครับ มีอะไรหรือเปล่า ขอตังค์หน่อยครับ เอาไปทำอะไร ไม่มีตังค์เปย์ เอากี่บาท พูดผิดไม่มีตังค์เปลี่ยนชุด ห้าพันพอ เคเค แล้วจะไปเปลี่ยนชุดอะไร ไม่บอก ร้านไอศครีม อร่อยมาก ฮีกบกบ รสชาติเหมือนไฮโซปิงเลย สวัสดีค่ะ เอาไอติมรสไข่เค็ม ฮึบ รสไข่เค็ม ไอติมเย็นดีนะ ขอแต่งตัวก่อนนะ แต่งเลยผมไปละ ผมโดนทิ้ง ใครทิ้ง วาวาหรือ หรือใคร แฟน ไม่ วาวาใช่ไหม เคเค ชื่ออะไร ไม่ไม่ ไม่ไม่คนไหนอะว่า สวยบ่ บ่ เค คิดถึงคนเก่าค่ะ ช่วยงอหน่อย มาเคลียร์กันให้รู้เรื่อง อย่าเอาล่มมาบังกูจะอ่าน ใช่เราจะอ่านด้วย ก็กูไม่อยากตอบอะก็แค่นั้น โอ้โหหิมะก็ตกอีก ก็แค่นั้นแหละไม่ต้องเล่นจบกูลบหมด มาตรงนี้ เอาต่างคนต่างนิ่ง ทำไมกูต้องไป แล้วมึงจะตามมาทำไม ทำไมแมปนี้มันมีแต่คนไม่มีมารยาทเลยวะ กูอยู่ที่เดิมเนาะ เออ อยู่ตรงนั้นเป็นนั่นแหละมึงอะทำไมกูต้องอยู่ แล้วเจ้าหญิงทำไม เอ้าทำอะไรกัน ทะเลาะกันเหรอ ก็ออกไปดิ ไม่ได้อยู่ เพลงปล่อยมันไปเถอะไม่ต้องมีเรื่องอีก เห็นโดนด่าแล้วน่าสงสารว่ะ กูก็เคยโดนด่าเหมือนกัน ใครชื่อเพลงก่อน <laughs> อ้าวสรุปสองคนนี้ไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ ใครเพลง โคตรจะมั่ว อ้าวกูพิมพ์ผิดขอโทษที เอิมด่ามาเลย ไม่เจ็บ ตืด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 ด่าจริง แต่ว่าเซ็นเซอร์ ตืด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  ด่าก็โดนเซ็นเซอร์นะครับ ไม่อยากมีเรื่องกับเด็กเป็นออทิสติก ออทิสติกบ้านมุงพิมพ์ได้หรือ สกสกก็ย่อมาจากอันนี้ไงสวยเก่งเออเขากำลังชมกันอยู่ เขาชมว่าสวยเก่ง ตืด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 แล้วภาษาบ้านพิมพ์แบบนี้เหรอ ภาษาไทยครับไม่ใช่พม่า ภาษาไทยอะไรเห็นพิมพ์แบบนี้ตืดตืดตืด อ่าเดี๋ยวตอนแรกเธอก็ติดเซ็นเซอร์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมึงอ่านออก อ่านอะไรกูยังไม่อ่าน อีหัวหุ่นยนต์ปลอม หัวหุ่นยนต์ อ๋อไอหัวที่เขาชอบใส่กันเหรอ เอามันเป็นหุ่นยนต์หรือไอเอเลี่ยนเห็นบางทีเขาเรียกเอเลี่ยน ตืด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 ปลอมก็บ้านคุณพ่อพี่ละค่ะ อีบ้า ก็จริงนะ ถ้าปลอมแล้วจะกดใส่ได้ไง ไอ้บ้าเป็นไงบ้ามาทำกูก่อน ตืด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 เดี๋ยวคู่นี้ก็มาอีกคู่ครับ ออกแมปหัวหุ่นยนต์หาย ฮ่าฮ่าฮ่าเราทำเขาลงที่เธอ ไล เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะน้องสก คนนี้ก็ชมอีกละสวยเก่ง แล้วไงต่อ กูทำไร ตืดตืดตืดน้องต้องเล่นตรงนี้แน่ๆดูสภาพการแต่งตัว ทำตอนไหน กูถามมึงก่อนนะว่ากูทำอะไรผิดอีกอย่างใครน้องมึง เราทำเองเมื่อกี้ตอนแต่งตัวอยู่ใช่ปะ ไม่เป็นไร เหมือนกับศพหมาเน่าเปื่อยไม่มีดำขาวด้วยอ่ะติดเลี้ยงมึงไม่กินขี้มาเหรอ พิมพ์โคตรยาว อีปยอจ้า รับแทนเรา อ๋อกูต้องมารับผิดแทนมึง อ่านไม่ออกทำอะไรก็ต้องอ่านก็ มีตาด้วยเหรอ yes ตืดตืดตืดไม่มีมารยาทเหรอน้องคุณครูไม่สอนมารยาทเหรอ กูไม่แคร์ใคร ตืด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  <laughs> ตอนนี้ ด่ากันเป็นคู่ จ้ามีมารยาท มีละนี่ไง แต่ไม่ได้มีมารยาทกับรุ่นพี่ คุณครูไม่ได้สอนพี่ไม่รู้ว่าตาเหล่หรือเปล่า หน้าด้านจัด เห็นเอาตาขึ้นข้างบนปากมึงเหมือนผีหน้าบึ้งเลยอะ แล้วคุณพี่ทำไม มึงด่ากูก่อนเนาะใช่กูมองจิ้งจกอีกอย่างใครน้องมึงตืดตืดตืดหยุดตีกันตอบใครน้องมึง ออกร้าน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  ไม่ได้ตีด่า ต่อยแทนขี้เกียจด่ากับเด็กปยอ เออเอาเหอะ น่าเบื่อค่ะ ถ้ามึงเบื่อมึงก็ไปเล่นกับพี่มึงสิ อยู่มอไหนก่อน ฮ่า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 ตืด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 กูไม่มีพี่ กูเป็นลูกคนโตมหกจ้า ผมอยู่ปหนึ่ง ไม่ได้โกหกนะจ๊ะ ผมอยู่อนุบาล สาบานห้าร้อยล้านครั้ง กูรั่วปหก อีกอย่างกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขี่หลังไก่ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น มาเร็ว กูต้องมารับผิดแทนเพื่อน ไอ้ไก่ ขึ้นหลังมา นกยูงนก ด่าสี ฉกเลย ตืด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 ด่าอีก ถามจริงเถอะ ว้าว โดนโดนปั่นโดนปั่น ปัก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  ทุกคนทำแบบนี้ให้ตามสบายเลย ทำแบบเอารถเข็นให้เราล้มอ่ะ ก็นี่ไงโดนอยู่นะ พี่ข้าวขำ อยู่ดีๆมาด่ากูจะบ้า ตึ๊ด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 ไอไก่ขึ้นมา เฮ้ยหน้าจอค้างเว้ยมันเป็นสีเรนโบว์ตรงหน้าจอ สมสมสาร ด่าอีกทีกูจะไม่ไว้หน้ามึงแน่ กกไข่เลย ส่งอะไรคะอ๋อสมเพศเหรอ วอมันชิง ไม่ด่าแล้วเหรอ ฮะ พี่น้องร่วมชาติ ส่ง ไอ้ไก่ ส่งอะไร <laughs> ไปไหน อย่าจะวิ่งหนีกันเดี๋ยวยืนกันนิ่งๆ พี่ข้าวกินกล้วยไหมครับ ไก่บ้านผมมันเล่นเกมได้ เล่นได้ ขึ้นหลังมา ไม่เอาไม่อยากกินกล้วย อยากกินเราปะ กินไอติม บอบอ คือตอนนี้เราแต่งเป็นม้าแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะขี่ม้าได้ ปึ๊บ เฮ้ยกลายเป็นรอย อย่างเท่ นอนบินได้แล้ว โปโป เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอวตารก่อนนะฮะ สมมุติว่าใช้อวตารปกติ ปึ๊บอ่าขี่ได้ปะ <laughs> แสดงว่าการที่เรา อวตารก็มีผลกับการอันนี้เหรอ อ้าวเว้ย อะไรวะเนี่ย อือ ตาย อวตารก็มีผลกับการขี่ม้านะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงลองเอาปกติ เมื่อกี้ทำไมมันกระโดดออกไม่ได้อะ ปึ๊บโอเค น่าจะติดบั๊กเพราะว่าเราได้กลายเป็นม้าไป ปึ๊บนี่ แล้วก็ลองขี่ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ออกไม่ได้วะ ช่วยผมด้วยครับ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กลับมาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฮีกบกบ